ไอ้เดี๋ยวไอ้เดี๋ยวละไอ้เนี่ยฮะไอ้ดูดูดูแบบเดี๋ยวไอ้อุ้ยมาเดี๋ยวโอ้ยเรื่องนี้ไม่เข้าใจจริงเลยเว้ยเราจะได้รับบทเป็น sniper นี่คือ sniper ที่ต้องรับงานเป็นมืออาชีพไอ้ต้องผมต้องยิงต้องไม้เล็กแน่ๆเลย ไปที่บ้านบินเป้าหมายแรกของคุณที่คุณนะต้องดูแลเนี่ยมักจะชอบอวดรถคันใหม่ของเขาที่ร้านขายของชำนะบินนอกจากนี้เขายังสวมหมวกสีน้ำเงินอยู่เสมอจัดการเขาโดยไปที่โดยไม่มีพลเรือนเสียชีวิตโอ้โหก็คือยิงบินเช็คบิลครับทุกคนนี่เก็บตังค์ก่อนอ่านี่ไงหมวกสีน้ำเงินคนนี้ก็หมวกสีน้ำเงินนี่ เฮ้ยฉีดอ๋อไม่ใช่คนนี้หรอเฮ้ยฉี่แตกเลยอันนี้หรือเปล่าเนี่ย เนี่ย คนนี้หรือเปล่าใช่ไหมโอ้ โจรในละแวกบ้านมีคนขโมยหนังสือพิมพ์ของฉันคุณต้องหาให้เจอก่อนว่าใครเป็นคนขโมยนะแล้วค่อยจัดการเขาฉันน่ะมีผู้ต้องสงสัยอยู่สองคนแล้วนั่นก็คือชายประหลาดหนึ่งคนที่สวมหมวกสีชมพูหรือเพื่อนบ้านที่มีเคราลุงลังของฉันนะเป็นยังไงครับดูดิ เอ๊ะ เหมือนเกิดขึ้นจาก อ่าหนังสือพิมพ์มาส่งละอันนี้คือคนส่งหนังสือพิมพ์ใช่ไหม นี่ไง ชายประหลาดที่สวมหมวกสีชมพู หยิบปะ ไม่หยิบทุกคน เขาเดินไปแล้วทุกคนครับตอนนี้เราส่องอยู่นะ เอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ เฮ้ส่องดิอย่างนี้ก็ล่วงเลยลุงลาก่อนนี่คือ low quality เหรอ high ต่างกันไงอะฮะเอาแล้วไปแสงสีมันสไปสมาต่อมาภารกิจที่สามเพื่อนบ้านเสียงดังฉันนอนไม่หลับติดต่อกันเกือบสองเดือนแล้วอะและนั่นก็เป็นเพราะเพื่อนบ้านที่ส่งเสียงดังถึงเวลาแล้วที่จะทำให้ทุกอย่างเงียบลงฉันไม่อยากให้ใครตายนะดังนั้นอะทำโดยไม่ฆ่าใครเลยครั้งนี้ห้ามยิงคนอ่า ตอนนี้มีอันนี้เป็นวิทยุ มันน่าจะเป็นเรามั้งห้ามยิงคนเลยเหรอยิงเบาะได้ไหม เฮ้ยไม่โดนไม่โดน อ่าที่ <laughs> ดังวิทยุเหรอสอย ต่อยมวยเหรอต่อยมวยได้ไหม ยิงมวยไม่ได้เหรอยิงอะไรหลอดไฟนะเอาแค่นี้คือผ่านแล้วเหรอโอ้ยโอ้ยโอ้ยภาพสั่นโอ้ยใจมันตื่นเต้นต่อมา Walk in the wood เดินเล่นในป่า target เนี่ยกำลังเดินเล่นในป่าทุกวันนะกำจัดเขาออกไปแต่ต้องให้แน่ใจว่ามันดูเหมือนอุบัติเหตุโห แสดงว่าผมต้องยิงอะไรบางอย่างป่ะ ยิงเขาได้ไหม ยิงไม่ได้ ตายเลยทีเดียว อ๋อไม่ได้เลยเหรอแต่เขาเดินเร็วมากเลยนะเนี่ย ต้นไม้อะ กิ่งไม้ อะไรสักอย่างหนึ่งเฮ้ย ยิงอะไรได้บ้างเนี่ยอันนี้เหรอ ใช่ไหม อ๋อ อย่าเพิ่งไปดิตายก่อน เฮ้ยมันเดินเร็วจังวะอ่ะผมรอแล้วผมรอเหยื่อมาก่อนนะแล้วก็ ล่วง ล่วงดี เดี๋ยวมันแกต้องไปนึกเร็วเร็วพูดอะไรเนี่ยไม่รู้เรื่องเลยเฮ้ยต้องผมต้องยิงตรงไม้เล็กแน่ๆเลย ไปนี่ขาดนี่เป็นตัวต่อที่แบบอ่อนแรงมากเลยนะช่วง stickman ต่อมาทุกคนครับบนถนนหลวง on the highway เป้าหมายใหม่ของคุณอ่ะจะเคลื่อนตัวไปบนทางหลวงนะในเช้าเนี่ยด้วยรถสีดำของเขาหน้าที่ของคุณก็คือกำจัดเขาโดยไม่ให้พลเรือนเสียชีวิตแล้วจะอยู่ตรงไหนอันนี้ผมต้องกำจัดรถสีดำใช่ไหมโอ้โห ตอนนี้รถมาเต็มเลยทุกคน เอ่อนี่ไงนี่คันนี้เหรอเฮ้ย เฮ้ยขอให้ช้ากว่านี้ไม่ได้เหรอเร็วไปเปล่าเอาใหม่นะอ้าวมันจะเปลี่ยนแล้วแฮะเซลก้ามีการประชุมที่โรงงานเก่าคุณต้องกำจัดนินจาของศัตรูต้องทำก่อนที่คนของฉันจะส่งสัญญาณให้นะนินจาของฉันอะยิงศัตรูมิฉะนั้นคนของฉันจะถูกฆ่าฉันพบว่าไม่ควรมีนินจาศัตรูเกินห้าคนนะอ้าว อันนี้คือคนของเราใช่ไหมตอนนี้เราต้องเอ้ยอันนี้เอ้ยหนึ่งคนหนึ่งคนไปแล้วเฮ้ยเออสองคน สาม สี่ เฮ้ยไม่ทัน โดนก่อนเฮ้ยิงเงินก่อนได้ไหม หนึ่งคน เฮ้ยคนหนึ่งอยู่ไหนอะ เดี๋ยวก่อนนะ สอง อ๋อนี่ไง ถ้าเกิดถ้าเกิดเราไม่ยิงอะ คืออะไรอะ โดดดีใจเหรออ๋อนินจาอ๋อนินจาฆ่านินจามันจะฆ่ากลุ่มเรานะสาม สี่อีกตัวหนึ่งสุดท้ายห้าครบแล้วดิ ครบครบแล้วนะครบแล้วใช่ปะ ครบยังอะ เอ้าเฮ้ยอะไรอะแสดงว่าฝั่งเราได้ได้ฆ่าเลยดิอ๋อแสดงว่าไอ้หัวเขียวอะไอ้หมวกเขียวคือฝั่งของศัตรูแฮะลาสตันคราวเนี้ยคุณต้องยิงสตันแมนแต่คุณต้องยิงให้ถูกจังหวะเมื่อเขาทำสตันนะฉันน่าต้องการยิงสิ่งนี้สำหรับภาพยนตร์ของฉันอย่าทำร้ายใครอีกล่ะโอ้ห้าม เอ๊ะอันนี้เหมือนเป็นการ action นะครับผม อ่าตอนนี้สตันแมนกำลังจะ กระโดดไปไหนอะเอ้า what คืออ๋อผมต้องรอโอเคได้ดิทุกคนได้ไหมเอ้ยเอ้ย เอ้ย อะไรวะเฮ้ยเฮ้ยยิงทิ้งเลยเอา เอาไม่ได้เหรอฆ่าเขาก็ไม่ได้เหรอเขาบอกว่าพยายามหาจุดที่เหมาะสมในอากาศอะนะแสดงว่าสตันแมนต้องกระโดดมาถึงเสร็จปั๊บผมต้องยิงตรงกลางพอดีดิ ฆ่าสตันแมนบนอากาศ ไปละ โอ้โห ยากยากอยู่ยากอยู่ยิงยิงแม่ง ยิงผู้กำกับก็ได้เหรอ เดี๋ยวรอก่อนนะรอก่อนรอตันแมนกระโดดมา มันจะมีจังหวะหนึ่งอะที่มันจะอยู่นิ่งๆอะ เฮ้ย โอ้ยากรอตันแมนก่อน นิ่งๆเนียนๆ เดี๋ยวโผล่มาปุ๊บยิงปั๊บโอ้โห เรียบร้อย ตรงนี้นี่คือผมโอ้ยแรงจริงวะเนี่ยโอ้ยโอ้ยการท่องเที่ยวชนบทศัตรูลักพาตัวคนของฉันไปอ่ะโชคดีนะที่ฉันนั้นรู้ว่าพวกเขาซ่อนเขาไว้ที่ไหนดังนั้นอ่ะคุณต้องไปที่นั่นและกำจัดคนลักพาตัวทั้งหมดระวังให้ดีอย่าให้คนของฉันอ่ะได้รับบาดเจ็บด้วยนะอ่าเอ้ยอันนี้คือส้วมที่ตันแล้วเหรอชีวิตมันจะอยู่ตรงนี้เหรอฮะ stickman แล้วขี้แล้วมันต้องอ๋อมันมีท่อต่อใช่ไหมแต่ว่ามันคือไหลออกมาใช่ไหมอ่า ในครั้งนี้มีศัตรูอยู่ สามคนครับทุกคนสอยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้สอยคนในบ้านก่อน จะได้เงียบๆนะทีเดียวสองปุ่มเลยไม่ได้เหรอเฮ้ยไม่ได้ห้ามให้รู้ตัวคนในบ้านก่อนหนึ่งคนหลับไปละ ไอคนนี้ก่อนเลยเพราะมันอยู่ข้างหลังเฮ้ยไม่ ยิงแม่งทิ้งเลยแล้วกันละเฮ้ยมีใครเนี่ย เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะ อืมคนในบ้านก่อนหนึ่งคน อ่ะอันนี้เดินกลับมาก่อนนะผมว่าต้องมีคนไปได้ นี่กลับมาแล้วกลับมาแล้วนิ่งๆเนียนๆนิ่งๆเนียนๆ โอเคมันเดินไปแล้วทุกคน สอยให้ตาย หลังจากนั้นรอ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 เวลาแล้วก็ลง เยี่ยม sniper แบบมืออาชีพภารกิจต่อไปก็คือคนนิสัยไม่ดีนะทุกคนครับในวันนี้คุณต้องจัดการกับเป้าหมายหนึ่งเขาว่าชอบไปแถวแถวบาร์ของโจและสูบบุหรี่และดื่มเหล้าด้วยใช้ข้อมูลที่ฉันให้ไปกำจัดเขาอย่าไปทำร้ายพลเรือนล่ะอ่าเป้าหมายมีแค่หนึ่งเดียวเท่านั้นเอ๋ตอนนี้มันมีคนที่เดินผ่านหนึ่งคน เอ๊ะแต่ว่ามันมีคนออกมาจากตรงนั้นนี่ แต่เขาไม่ได้สูบบุหรี่นะ มีคนนั่งอยู่หนึ่งคนที่นั่งเฉยๆอ่ะไม่ทำอะไรเลยกับ โอ้โหมึงเป็นปอดบวมตายแล้วมั้งเนี่ยปอดชื้นอ่ะ แต่ว่าคนนี้มันเฮ้ยนี่ไงนี่ไง คนนี้ไปดูดบุหรี่แต่ว่ากินเหล้าด้วยนี่ ต้องรอต้องรอจังหวะดีๆนะทุกคนเดี๋ยวผมเอาจังหวะแบบมันเมื่อไหร่จะกินเสร็จอ่ะรู้ดิพี่ กินไวๆหน่อย โอ้ หมดขวดแล้วน่ะโดกขนาดนี้ตายแล้วเมาตายแล้วเดินอะไรจังเลยว่าเดินยิงทิ้งได้ไหมผมยิงถังขยะยิงถังขยะผมว่าคนเนี้ยเนี่ยมัน เมื่อไหร่จะกินเสร็จอ่ะโอ้ย เร็วๆดิพี่ คนกูรออยู่พี่ชาย ยิงแม่งเลย ขาดแล้ว เอาผ่านเลยเหรออ๋อ ง่ายเกินโอ้นี่ภารกิจหรือเรียงความเนี่ยคุณต้องรักษาความเป็นมืออาชีพนะและกำจัดใครก็ตามที่รู้จักคุณดังนั้นน่ะคุณจึงจัดการประชุมนายจ้างของคุณทั้งหมดบนดาดฟ้าสิ่งที่คุณต้องทำคือยิงทุกคนบนดาดฟ้าโดยไม่ให้พวกเขาหลบหนี นี่คือภารกิจน่าจะเป็นภารกิจที่สำคัญมากอุ้ยโอ้โหเต็มไปหมดเลยว่ะถ้าผมสอยคนแรกผมก็ปึบเข้ามาหมดเลย เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันจะโห เออผมต้องยิงใครก่อนน่ะประเด็นคือมัน มันต้องยิงคนที่มันอยู่ตรงผมอ่ะผมคนนี้ก่อนนะผมคนนี้ก่อนเลยคนนี้ก่อนคนนี้ตะเฮ้ยฝั่งนั้นมันก็ไม่เดไอ้นายจ้ามึงจะเร็วไปไหนเนี่ยไอ้คนที่วิ่งเร็วผมวิ่งเร็วหัวแดงหัวแดงหัวฟ้าหัวโอ๊ย โอ้ยมืออาชีพเจ๊งมึงเดี๋ยวดูดิมันมีเป้าหมายอยู่นะยิงคนที่เร็วที่สุดก่อนใครอ่ะไอ้นี่เร็วช้าไอ้นี่ช้า ไอ้นี่เร็วหัวแดงเหรอหัวแดงหัวฟ้าหัวขาวหัวเขียวเฮ้ยไม่มีไม่มีเฮ้ยเฮ้ยเขาบุก
แช่แช่
คือไม่กล้าวิ่งเลยมันฉี่แตกเลยอะกลัวจนฉี่แตกอะเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมค่อยเลี้ยงเลี้ยงไข้ให้นะ ค่อยๆยิงทีละชิ้นยิงหมวกเออมันมันกลัวจนฉี่แตกเลยทุกคนยินดีด้วย congratulation ขอแสดงความยินดีคุณเล่นเกมนี้จบและพิสูจน์ให้เห็นว่าคุณมีสมบัติเพียงพอที่จะเป็นมืออาชีพจนกว่าจะมีการมอบหมายครั้งต่อไปนะเออหมดแล้วเหรอ Professional Sniper ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ตามให้ช่องจิรานนท์ด้วยนะครับผม ไปเจอกันใหม่ไปเจอกันใหม่ที่หน้าครับผม จะเปิดแอคโคเพื่อ